ไงผ่านไหม อะไรนะ มันต่ำเหรอ ต้องลงฝั่งไหนลงนู่นหรือลงนี่ โอ้โอ้ อ้า หลังคาเปิดว่าไป เอาให้เพื่อนเลือกลงเอา เพื่อนลงตรงนี้ได้
วางจอ
ผ่านผ่าน ผ่านได้อยู่ไหม
โตไหมโตไหม
โอ้ตัว
โอเคครับพุทธ
แม่บอกว่าให้ขยับออกจากบ้านอ่าประมาณสักสองวา จะเอาไว้ข้างบ้าน
วางตรงนี้ครับวางนี่นะ
ฮะ วางห่างออกจากบ้านสองวา แล้วก็หันหน้าไปฝั่ง เออ แต่ว่าให้มันอยู่กลางๆ ให้ขยับเข้าไปเยื้องๆหน่อย อ่า ประมาณนั้น
เลย ซอยไปนิดนึง
อ๋อ
อ้อมเข้าทางนู้น
แต่ เราจะแคบ
ตอนแรก จี พี เอส มาแม่นก็ซอยมากัน ก็ถามมึง
<laughs>
เข้ามาได้
ฮะ ดีแต่เข้ามาได้ เพราะว่ามันมีมัน มันมีเอ่อสายไฟที่มันหย่อนๆลงมาตรงโค้งอะไร
ที่คิดสองคิดสองใจนะเอาใส่ตัวพ่วงลากมาบ่แบบยันสายไฟคิด แต่ว่าคิดเถิดอยู่
จ้ะ
ถ้าใส่รถมามันสิสูงกว่านี้ครับผม
<laughs> อ๋อ คุณยกลงช่วยเพื่อนนะ
ก่อน
อืม
เดี๋ยวลูกนั่งดีๆมีหลายแบบต้องเข้าไปดูในเฟซนะ
อืม ได้ได้ค่ะเดี๋ยวหนูจะติดตามดูเรื่อยๆ
จ้า
อันนี้แม่ชอบแม่แกเป็นคนเลือกแบบ <laughs> เอามาลงให้ยายไว้
มาลอก
<laughs>
เดี๋ยวเผื่อฝั่งนู้นอยากได้บ้างเอาตั้งไว้ก่อน
อืมเพราะว่าฝั่งนู้นเขาก็จะไอ้นี่เหมือนกัน ขยับไปหน่อยนะ
มาใกล้ๆ มาใกล้
คุณยก คุณยก คุณไม่ยกเหรอ
มันติดต้องอันนี้ก่อนต้องยกข้างหน้าก่อนพ่อ ไอ้ไม้ที่รองไว้นะ
ๆเอาเอาไม้นี่ออกก่อนบอก
อ่าหรือว่าต้องยกข้าง
ได้เลย เอาไม้ออกก่อนเอาได้ได้ ออก ยกได้ เงี้ยกันแล้วเอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้น
ปึ๊บ
นี่จะบอก
ได้แล้ว
ไปไปนี่นาน
เป็นไปเลยทำไปเลยไม่เลย
จริงก็เอาแค่สามขาก็ได้เนาะ ไปแล้วไล่
อ่ะ
เอาให้ครับ
ขยับกลับขยับกลับ อึ๊บ
เอา
อึ๊บ
เอียงนะ
ฮะแต่มันเอียงใช่ไหม
เอียงนะมัน
มันพื้นพื้นบ้านมันเอียง
ตัวนั้นตัวนั้นมันสูง
อืม
ขึ้นไม่เสมอ
อืม
ครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมปรับเองก็ได้
อืม
มีอะไรมาลองก็ได้
อันนี้เอาอะไรลองก่อน
อืม
ลองลองสองเสาเสานี่กับเสานี่ก็ได้
อืม
เป็นหลุมตัวไหน
อืม
ลองสองเสา
ลองเอา ลองมีมีมีบล็อกไหม
ได้ได้
ลองกับเสา
อืม
ยังไม่ได้
อืม
ลองเสานี่บ่ฮะ
อ่ะ
นั่นบอก
เราลองก่อน
ลองเสานี่บ่ โอ้อันนี้ก็ยังบ่ได้อยู่อีกนิดนึง
สูงอีก
อืม
ที่เดียวบอก
เอานี่แหละ
อีกอีกหน่อยอีกหน่อยเออเอา
เอียงไหม
เออแต่ของ
อันนี้เอาไว้มองได้ครับตัวนี้
ไม่เป็นไร
ยังไม่ได้ยังไม่ได้
อันนี้ก็เอาเอาวางเรียงๆไว้ข้างหน้านี้ก่อนก็ได้จ้ะเดี๋ยวเออ
กันไหนเนาะอ่ะ
จ้ะ เพราะว่ามันยกได้เดี๋ยวค่อยปรับเอาเอาวางวางไว้นี่ก่อน
ไม่ดีก่อนวะ
จ้ะ
ผมปรับเอาตอนสว่างสว่าง
<laughs> มันมืดละ ใช้เวลานานมันก็ต้องค่อยๆมาไง
เอามากินปิ้งย่างนั่นนะ
อ่า บรรยากาศได้ เราต้องทดสอบให้ยายก่อนนะ ว่าแข็งแรงไหม <laughs>
เหมาะเลย อากาศดีเนาะ
อ่า
นี่ไม่ไม่ยังสดอยู่เพื่อมันอันนั้นจังหน่อยมันนุกจังหน่อยเพื่อตะปูไว้แล้วก็ค้อนตอกได้เลยครับ
ทำครับได้
โอเคจะได้
อืมตัวเนี้ย
ตกไล่เลย
นี่อันตอกไล่เลยก็ได้
จ้ะ
มันโผล่อะไรเลย
อ่า
อืม
ดีกว่าดีกว่า เอาทาเล็กให้เรียบร้อยแล้ว
เอาตัวนี้ลงมาทำไม
จ้ะ
จุดใหญ่เลย
โอ้ยโอ้ยนึกว่าถ่ายไอ้นี่นึกว่าถ่ายไอ้นี่แม่มาถึงแล้ว มืดตึ๊บ อืมอ่าอ่ามีกินผึ่งมีผึ่งเออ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 พรีเซนเตอร์เออ แล้วทำไมไปไปมามาทำไมดูเหมือนเท่าของเราวะ
มันก็เท่าแล้วนะ
ใหญ่กว่านิดหน่อยไหม
สองกว่า
นิดนึงแต่มันก็ดีเออเขาทาแลกมามันยังไม่ค่อยแห้งนะเขาเพิ่งใจนี่คุณก็ขึ้น